นิดนึง
นางในเอฟ
พี่นุ่นจะตอบเป็นภาษาจีนนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าทำลายพี่เลย
ก็เรายืนหน่อยลูกว่าไฟบังไหมลูก
ยืนแล้ว ยืน
ได้ปะ ได้ไหมไฟลง
หรือมีอะไร
ได้
มีหินไหมคะ คือตอนเนี้ย
ตอนขยับหน่อยกล้อง
โอ้ยแรงมาก แรงมาก
หนึ่ง
เราเป็นชีพก่อน
ว้ายอุ้ยระวังระวัง
อ่ะไป
เป็นไงคะเปิดตัวแล้ววันนี้
อยู่นี่นะ
พี่เอาเลย
5 4 3 2
มันเป็น
ไปนะคะพี่โอ๊ตก่อน
แป๊บนึงแสงไม่เบาก็จุดแสงไม่เบา
ค่ะกับการเปิดตัวภาพยนตร์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับก็เห็นพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะขนาดนี้ ผมก็ฝาก แรงของพี่ๆด้วยครับ ว่าฝากสุสานคนเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดูเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้ครับ
อะไรนะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดูเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้
โอ้ก็ ใส่เต็มครับ ดูเดือดมาก
ค่ะ พี่นุ่นค่ะกับการรับบทเป็นอันนี้เพราะฉะนั้นคนในรอบ 18 ปีคือภาพยนตร์ของพี่นุ่น
คือนุ่นไม่ได้เล่นภาพยนตร์มา 18 ปีค่ะ แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นละครดังทางช่อง 7นะคะสุสานคนเป็นแต่ว่าเราได้ถูกนำมาเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกนะคะก็ การเล่าเรื่องของภาพยนตร์ก็จะไม่ได้เหมือนแบบละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนเข้าไปดูก็จะประทับใจ แล้วก็ อีกอย่างนึงที่ประทับใจมากๆก็คือการที่เราได้ร่วมงานกัน ทั้งก้อยทั้งแก๊ปอะคือเขาก็เป็นคนแบบเขาก็สุดยอดฝีมือเหมือนกัน แล้วเราก็ได้ติดตามผลงานของเขา แล้วเขาก็มี passion ในการแสดงในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากจะให้ ฝากติดตามแหละฝากติดตามการทำงานของพวกเราที่พวกเราทุ่มเทกันมากเนี่ยค่ะ แล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบด้วย
อย่างเมื่อสักครู่นี้พี่โอ๊ตบอกว่าเวอร์ชันนี้จะต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้นพุทธศักราชนี้ต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้น รู้สึกยังไงบ้าง
กดดันไหมคะ
รู้สึกดีใจไม่กดดันไม่กดดันดีที่เป็นเรา เพราะว่าจริงๆก็เป็นละครที่ดังมากๆค่ะ ตั้งแต่บอกแล้วแล้วก็จะบอกคนอื่นอยู่เสมอว่าหนึ่งในเหตุผลที่อยากรับเรื่องนี้ก็คืออยากไปนอนอยู่ในโลงแก้ว
แก้ว
ใช่ใช่แบบอยากเห็นตัวเองอยู่ในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ ได้รับมรดกมาจากพี่แก้วอภิรดี จากหลาย ๆ เรื่องเมื่อกี้พี่แก้วเพิ่งบอกว่านุ่นเปรตพี่ก็เล่นนะ เพิ่งรู้ว่าโอ้มีความรู้ใหม่เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพี่แก้วเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆ แล้วถ้าเรามีโอกาสได้ เล่นละครที่พี่แก้วเขาได้แสดงฝีมือเอาไว้เนี่ยนุ่นว่าก็ดีใจค่ะได้รับบทดีๆขอบคุณนะคะ
มีร่าง
ชีเป็นไงบ้างต้องเป็นคนไม่ดีแค่ไหน
ต้องชั่วขนาดไหน
โอ้โห
ในเรื่อง
ก็อย่างที่โอ๊ตบอกไปครับว่าตัวเวอร์ชันเนี้ยครับมันก็จะมีการปรับจากเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันเดิมมันอาจจะเริ่มต้นมาด้วยการที่เป็นคนที่อยากจะแบบ ทำร้ายคุณนายลั่นทมใช่ไหมฮะอยากได้สมบัติอยากได้มรดกมีการเอาคนในครอบครัวเข้ามาอยู่ในบ้านเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นการตีความใหม่ครับตัวชีพเองก็จะเริ่มต้นด้วยการที่ปกติแหละ แต่ว่าเราโดนสถานการณ์โดนสภาพสังคมโดนสิ่งต่างๆ มันแบบค่อยๆกดทับเรามาเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงต่อไป แล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ต้องไปดูในโรง
เหมือนแก๊ปเล่นบทแนวนี้ดีๆนะ
ครับ
ได้เหมือนเหรอ
แบบนิ่งๆแต่ผมเล่นแบบแนวชั่วดี
คืออยากรู้ว่าตัวจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่จริงๆจะบอกเลยว่าเขาแตกต่างจากในละครในภาพยนตร์มากๆจริงๆเขาแบบ
Family
ใช่
Man
Family Man
อะไรอย่างรสสุคนต้อง love scene แค่ไหน
ความแซ่บ
ชอบมากคำถามแรก love scene แค่ไหนคนอื่นถามแบบ
ใน teaser ตัดมาไม่ผ่านวัดเลย
ไม่เอาเลยนะคะ
เออไม่ผ่านวัดเลย love scene
แต่พี่ว่านักข่าวก็แซ่บไม่แพ้
ไม่แต่ว่าจริตจัดจ้านเรา
เออก็เป็นยังไงบ้างตอนเขาบีบมาว่ารสสุคนเวอร์ชั่นภาพยนตร์มันต้องขนาดไหน
คือหนูว่าความแซ่บเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือพี่โอ๊ตอะบอกก้อยเลยว่าเวอร์ชันเก่าตอนบอกแม่แม่บอกรับไปรสสุคนเฮ้ยไปดูจะแบบตบตีกันหรอดูไปแย่งเขาหรอแต่ว่าเรื่องเนี้ยรสสุคนน่าสงสารนะ
ตรงไหนนะ
ทำไมหน้าตาไม่เชื่อกันเลย
ตัวอย่าง
จริงๆก้อยว่าภาพยนตร์มันนำพาให้คนเข้าไปในจิตใจของคนเนี้ยว่าทำไมเขาถึงยอมเป็นที่สองทำไมยอมผิดศีลธรรมคือไม่ได้หาความชอบธรรมให้นะ เขาก็จะผิดแต่ว่าถ้าไปล้วงความรู้สึกแล้วก็ลองดูว่าคนเนี้ยจุดจบมันจะเป็นยังไงถ้าเลือกทางนี้
แสดงว่ามันต่างกับเวอร์ชันละครเพราะเวอร์ชันละครรู้สึกคนจะต้องวิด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 ตลอดเวลาต้องแย่ง
เท่าที่ทราบคือน่าจะตีความอีกแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
ผู้กำกับเจอ cast นี้เป็นยังไงบ้างครับสามคนนี้
ผมเรียกว่า perfect match มากครับ คือถ้าเกิด ไม่ได้เป็นสามคนนี้นะ ตอนนี้ก็ผมว่ามันเหมือนแบบ ฟันเฟืองมันจะหายไปตัวหนึ่งแล้วเรื่องนี้มันจะขับเคลื่อนไปไม่ได้ครับ ตอนนี้ พอเป็นสามคนนี้ลงตัวเพื่อพอเข้าไปอยู่ในการถ่ายทำเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันสบายใจอะครับ ทุกคน professional แล้วทุกคนแบบ เข้าใจในตัวละครแต่ละตัวไปหมดเลย จนผมอะเรียกว่าผมทำงานง่ายเลยแล้วกัน <laughs> มีทุกคนที่แบบทำงานด้วยแล้วแบบ professional อยู่แล้วด้วยครับ
ที่กดดันมาเพราะว่าคนได้ยินคำว่าสุสานคนเป็นมาตั้งนานแล้วเพราะรู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไง
ครับ
ตรงนี้เรามีเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่า
ซึ่งจริงๆ การที่คนดูรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงเนี่ยครับจริงๆมันไม่ได้ผมสำหรับผมอะไม่ได้กดดันนะครับ เพราะว่า เราเลือกที่เราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ในแบบของภาพยนตร์อันนี้อยู่แล้ว เราแบบแค่อิงเรื่องราวเนาะอิงพล็อตของมัน แต่ทีเนี้ยเรามาเขย่าใหม่สร้างความรู้สึกของตัวละครให้มันเด่นชัดขึ้นมาว่าแต่ละคนเขามีเป้าหมายอะไร แล้วก็สุดท้ายเขาจะเจออะไร ผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันน่าสนใจกว่าเดิมเยอะครับ
สุดท้ายแล้วที่พี่นุ่นฝาก100 ล้านไม่น่าจะเกินจริง น่าจะเร็วด้วย
สาธุสาธุ
อ่ะพี่ฝาก
ขอพันผมขอพัน
นานๆจะเล่นหนังสักทีมาดูหน่อยนะคะ
ไหว้แบบนี้เลยเออเอาฝากคุณนายลั่นทม
ค่ะก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจพวกเราทีมพวกเราก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยช่วยแชร์เรื่องราวของสุสานคนเป็นในเวอร์ชันของภาพยนตร์ก็อยากให้ทุกคนได้มาติดตาม จะได้มาดูว่ารสชาติของความเป็นสุสานคนเป็นในแบบนี้จะเป็นยังไงค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่วันที่
ค่ะ วันที่ 24 เมษายนค่ะ
โอเคครับ
นะอินเสิร์ตน้องกลางจ้า
โอเค
ฝั่งนู้นปากตาบอกว่าผู้กำกับหล่อมาก
ได้
โอ้ คนไหน
ขอบคุณครับ
ผู้กำกับไม่เล่นเองอะคะ
ฝากกระจายข่าวกลับไม่เล่นเองอะเรื่องว่าเขาบอกว่าไม่เล่นเองอะ
ไม่เล่นเองอะคะ
เดี๋ยวพี่ชีพมาติ้วหมอแล้วครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ครับ
ผู้กำกับชื่ออะไรนะ
อุ้ยมีอายุโอ๊ต
โอ๊ต
ต้องเสร็จ
นี่เอา
อุ้ย
สามสิบ
สี่ผู้กำกับ
เออ ว่ามาได้ โอเค
โจลินเหรอ